ถึงแล้วจ้า สวนนกชัยนาท ตอนนี้นะคะเป็นเวลา3 โมงเย็น คนก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แล้วก็ฝนโปรยปลายไปด้วย อากาศก็ดีนะคะ ก็เลยหาที่นั่งกับแม่ แล้วดูสิคะ หุยใกล้ชิดมาก เดินไปไหนนะคะ ก็จะเจอแต่น้อง แต่ว่าน้องคุ้นกับคนมากเลยนะคะ และน้องก็น่ารักมากด้วย และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ มีหอดูดาวด้วยนะ แต่ว่าไม่มั่นใจนะคะว่าเขาจะเปิดช่วงเวลาไหนบ้าง นี่เลยนะคะ บรรยากาศรอบๆ นี่ค่ะ เดินมาก็เจอน้องอีกแล้ว แต่ตัวนี้สวยมากๆเลยนะ ตกใจเขาก็หนีไปแล้วจ้า ทุกคนช่วยดูหน่อยสิว่าที่อยู่ในน้ำเนี่ย คือตัวอะไรเอ่ย ส่งก็ใส่มากๆแม่ แล้วก็คือนั่งพิจารณากับแม่ตั้งนานก็ยังไม่รู้นะว่าตัวอะไร
จะถามเขาจริงๆว่าใช้เจลยี่ห้ออะไรทำไมมันเรียบปี๊บขนาดนี้ จัดทรงอะไรเนี่ย เรียบปิ๊บเลย นี่ สวยมากค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา ถูกต้องค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ ถูกต้องเลย
พอเราเดินเข้ามาที่สวนนกชัยนาทแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมขวามือเลย ที่เขาจะมีกรงนะคะ นกหลากหลายสายพันธุ์เลย นี่ถ่ายติดกระรอกมาด้วยดูสิ น่ารักขนาดไหน เอาละทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบดูคลิปเมย์แบบนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เพราะนั่นคือกำลังใจของรถเมย์ Channel ค่ะ เอาไว้ติดตามกันนะว่าคลิปหน้าเมย์จะไปไหนกัน ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนเลย ไว้เจอกันค่ะ